สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวโครงการอุโมงค์ระบายน้ำยักษ์ของกรุงเทพมหานครซึ่งตอนนี้เจาะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงการนี้กันนะครับ กรุงเทพมหานครเดินหน้าเตรียมสูบอุโมงค์ยักษ์คลองทวีวัฒนาขุดเจาะเสร็จแล้วคาดเปิดใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่มประสิทธิภาพระบายน้ำกรุงเทพฝั่งตะวันตกโดยนายเอกวรัญญูอมรปานโฆษกของกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองทวีวัฒนาบริเวณคอขวดว่าขณะนี้การเจาะอุโมงค์ระบายน้ำความยาว สองจุดศูนย์สาม กิโลเมตรได้เสร็จสมบูรณ์แล้วโดยอุโมงค์มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด สามจุดเจ็ด เมตรใช้งบประมาณกว่า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทเป็นการเจาะอุโมงค์บริเวณตามแนวคลองทวีวัฒนาเริ่มต้นบริเวณจุดตัดกับถนนเพชรเกษมไปสิ้นสุดบริเวณที่สวนยอดแขมในซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า โดยแนวอุโมงค์จะเจาะใต้คลองทวีวัฒนาโดยมีจุดเริ่มต้นบริเวณจุดตัดกับถนนเพชรเกษมจะมีการก่อสร้างอาคารรับน้ำเพื่อรับน้ำเข้าไปสู่อุโมงค์และจุดปลายของอุโมงค์จะมีการก่อสร้างสถานีสูบน้ำเพื่อสูบน้ำภายในอุโมงค์ออกไปสู่คลองภาษีเจริญทั้งนี้คาดว่าโครงการจะแล้วเสร็จและสามารถเปิดใช้งานจริงได้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเมื่อโครงการแล้วเสร็จนะครับคลองทวีวัฒนาจะสามารถรองรับน้ำไหลผ่านได้ สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและจะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมขังเนื่องจากฝนตกในพื้นที่เขตทวีวัฒนาหนองแขมและบางแคครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หกสิบ ตารางกิโลเมตรโครงการอุโมงค์ระบายน้ำยักษ์คลองทวีวัฒนาถือเป็นโครงการที่สำคัญที่จะพลิกโฉมการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ฝั่งธนบุรีเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเท่านั้นแต่ยังจะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ฝั่งธนซึ่งเป็นการยืนยันความมุ่งมั่นของกรุงเทพมหานครที่จะสร้างเมืองน่าอยู่และปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับทั้งนี้โครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองทวีวัฒนาบริเวณคอขวดมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำบริเวณคลองทวีวัฒนาตามที่รัฐบาลมีนโยบายให้กรุงเทพมหานครปรับปรุงประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่ฝั่งธนบุรีเพื่อเตรียมรองรับปริมาณน้ำหลากจากนอกแนวป้องกันของกรุงเทพมหานครให้ระบายน้ำผ่านพื้นที่กรุงเทพมหานครออกสู่ทะเลในกรณีที่มีปัญหาน้ำหลากพื้นที่ตอนบนของกรุงเทพมหานครมีปริมาณมากโดยรัฐบาลครับได้ตั้งเป้าหมายไว้ให้สามารถรับปริมาณน้ำหลากผ่านเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการดังกล่าวที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ อุโมงค์ระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร เปิดใช้งานไปแล้ว เจ็ด แห่งและกำลังก่อสร้างอีก หก แห่ง ส่วนอีก หก แห่งที่กำลังก่อสร้างอยู่จุดไหนอย่างไร เดี๋ยวเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณข่าวจากประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร ขอบคุณที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ